สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวกุ้งก้ามแดงทุกๆคนนะครับ วันนี้มีเวลาว่างช่วงเที่ยงพักเที่ยงนะฮะ เดี๋ยวใครมาดูวิดีโอย้อนหลังนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ <laughs> สิบเจ็ด สิบเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ถ้าใครมาดูย้อนหลังก็จะได้รู้ว่าคลิปนี้ถ่ายทอดเมื่อไหร่นะฮะ จะพูดถึงคำถามยอดนิยมก่อนเลย ว่าตลาดกุ้งก้ามแดงเป็นยังไงบ้าง ถ้าก่อนที่จะมีช่วงนี้มันมีไอ้เรื่องเชื้อโรคนะครับ ไวรัสโคโรนา เอ่อ หรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับ ก็โดยส่วนตัวยังมีคนติดต่อเข้ามาซื้อหมายถึงลูกค้าชาวจีน ลูกค้าต่างประเทศ ลูกค้าต่างประเทศผมนี่ไม่ได้ส่งนะครับ ผมไม่มี จี เอ พี นะฮะ ส่งเฉพาะในประเทศ ก็ลูกค้าต่างประเทศติดต่อมาก็ปัดไปทุกๆรายนะครับ เพราะว่าผมไม่มี จี เอ พี ผมส่งออกไม่ได้นะครับ แต่ก็มีคนอื่นนะฮะ คนอื่นที่เขามี จี เอ พี เขาก็ส่งออกไปกัมพูชา ส่งออกไปเวียดนาม ส่งออกไปลาว ส่งออกไปจีน ก็ ก็มีอยู่นะฮะ แต่ว่าลูกค้าในประเทศของผมก็เป็นลูกค้าชาวจีน ปัจจุบันวันนี้นะครับ ผมปฏิเสธทุกคนเลย มีคนติดต่อมาเหมือนเดิมนะฮะ อาจจะน้อยลงนิดนึงนะครับ คือกุ้งที่เราส่งไปจากอาทิตย์หนึ่ง ต่อร้านเนี่ย อาจจะกลายเป็นสองอาทิตย์ สามอาทิตย์นะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาก็น้อยลง ผู้บริโภคน้อยลง คนที่ติดต่อมายังมีอยู่ แต่ว่าผมก็ปฏิเสธไปนะครับ คือกลัวเหมือนกัน กลัวที่จะต้องไปเจอผู้คน ตอนนี้ก็อยู่สวนคนเดียว สบายๆ ไม่มีเชื้อโรค แต่มีแอลกอฮอล์ <laughs> ไม่มีเชื้อโรค แต่มีแอลกอฮอล์ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสัมผัสอะไร เอ่อ ไม่ต้องสัมผัสเงิน เขาบอกว่าเชื้อโรคมันติด ติด เอ่อ ทางเงินใช่ไหม ทางธนบัตรใช่ไหม ผมปลอดภัยนะ ผมไม่ต้องสัมผัสธนบัตรอะไรเลยนะฮะ ก็อยู่แต่สวนเลี้ยงแต่กุ้ง <laughs> ไม่ต้องล้างมือ เพราะไม่ได้สัมผัสอะไรเลย ไม่ ไม่ได้ไปตลาด กินปลากระป๋องซื้อมาแพ็คหนึ่งแล้วก็กินยาวๆไปเลย เอ่อ อะไรอ่ะ ไม่ต้องไปตลาด ไม่ต้องไปเจอใคร ไม่ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยว ไม่ต้องไปกินอาหารตามสั่งที่ไหนอยู่แต่สวน อืม ตลาดปัจจุบันตอนนี้ที่อื่นสอบถามไปก็ ก็ได้คำตอบอย่าง อย่างของพี่แดนก็เรื่อยๆอยู่นะฮะ ของพี่แดนก็เรื่อยๆอยู่ แต่ว่าเราก็ไม่ได้คุยกันลึกซึ้งนะครับว่า ว่าเรื่อยแบบไหน มันก็ มันก็ เอ่อ เป็นธุรกิจนะครับ บางทีกึ่ง กึ่งเพื่อนกึ่งคู่แข่งเราก็ ก็ถามได้แค่ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ทาง ทางพี่แดน เขาชื่ออะไรอะ แดนสยาม บริษัทแดนสยาม กุ้งก้ามแดงแดนสยาม ก็ ก็ ก็ได้คำตอบว่าเรื่อยๆนะครับ อืมแต่โดยส่วนตัว และยังไม่ได้ถามคนอื่นนะ โดยส่วนตัวของผมคือมีลูกค้าติดต่อมา เหมือนเดิม ต้องการซื้อเหมือนเดิม แต่ผมไม่ได้ส่งให้นะครับ หนึ่งเหตุผลก็คือ เอ่อ กุ้งโตไม่ทัน แล้วรอบล่าสุดที่วิทย์ไปก็หมดแล้ว หมดน้ำด้วย หมดกุ้งด้วย <laughs> นะ หมดน้ำด้วย แล้วก็ต้องอาจจะต้องรอน้ำนู่นแล้วฮะ เมษา เมษาถึงถึงจะมีน้ำถึงจะเลี้ยงรอบใหม่ได้แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะจะไปเตรียมบ่อนะครับไปเตรียมบ่อไป เดี๋ยวเราไปดูแลกันไปไปทำคลิปให้ดูกันนะครับว่าตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มเตรียมบ่อเพราะว่าโละใหม่หมดเลยนะฮะนับหนึ่งใหม่หมดเลยทั้งทั้งบ่อทุกอย่างเดี๋ยว ก็จะต้องเอ่อมีการล้อมใหม่มีการ ปรับสภาพใหม่ทั้งหมดนับหนึ่งใหม่หมดเลยนะครับกุ้งก้ามแดงเคฟิช แอร์คุงสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ เออ ได้ใจความว่า ตลาดยังเหมือนเดิม เพียงแต่ผมไม่ได้ขายให้เขานะครับ หนึ่งก็คือ กุ้งหมดแล้วของผมนะกุ้งหมดแล้วเอ่อแล้วก็ กลัวด้วยถึงมีก็ถึงมีก็อาจจะต้องชะลอไว้ก่อน ก็กลัวแต่ยังรับซื้อเหมือนเดิมนะใครที่มาขายก็ยังยังรับซื้อแล้วก็สต็อกไว้นะครับสต็อกไว้เดี๋ยว ถ้าโดยส่วนตัวคิดว่าคงไม่นานนะฮะ สถานการณ์โรคก็อาจจะดีขึ้นแล้วเราก็ทีนี้เรามีของในสต็อกแล้วไง ก็พร้อมส่งนะครับแต่ช่วงนี้ผมก็ หยุดไปก่อนนะครับ ก็มาเริ่มนับหนึ่งใหม่ เอ่อกุ้งก้ามแดงเคฟิตแอร์คุงบอกว่า เค เอฟ ซี หิวเหรอครับ <laughs> หิวเหรอครับเหมือนหิวไก่ <laughs> เออคำถามยอดนิยมแหละหลายคนเลิกไปแล้ว เออหรือหรือจะกลับมาบางคนก็ ยังไม่ได้บูมเต็มที่ก็มีอยู่นิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ คือคือคนที่ถามว่า ตลาดปัจจุบันเป็นยังไงบ้างส่วนมากจะเป็น จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีของในมือนะ <laughs> คือคนที่มีของในมือคนที่เลี้ยงกุ้งอยู่แล้วเนี่ยเขาจะรู้ตลาดนะฮะคนที่ถามว่า ปัจจุบันตลาดเป็นยังไงเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่ เลิกไปแล้วหรือมือใหม่ที่กำลังจะเข้ามา อืม ถ้าพูดโดยรวมถ้าไม่เกี่ยวกับช่วงนี้มันเหมือนทุกอย่างมันสต็อปหมดเลยนะ ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าพูดโดยรวมว่าในอนาคตถ้าทุกอย่างกลับมา open เหมือนเดิมเนี่ย ตลาดดีนะ ผลิตยังไงก็ไม่พอ กุ้งก้ามแดงอ่ะผลิตยังไงก็ไม่พอครับเพราะว่าเราเลี้ยงกันนานมากเลี้ยงกัน สี่ห้า เดือน สามสี่ เดือนอะขุนดีๆดูแลกันดีๆเนี่ย สามสี่ เดือน แล้วเขาเอาไปกินวันเดียวหมด จริงๆนะ เอาไปกินกันวันเดียวอะ ให้อย่างเก่งเลยเอาอย่างอย่างเก่งถ้าอย่างปกติมาตรฐานที่ผมส่งให้ร้านอาหารเนี่ยอาทิตย์ละครั้งอะ อืม เราเลี้ยงกันสี่เดือนนะ เขากินอาทิตย์เดียวอะ แล้วแล้วกุ้งก้ามแดงมันก็ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ นะครับมันก็เลยเลี้ยงได้น้อย ก็ตลาดก็จะเป็นเงี้ยไม่เคยพอสักทีทุกคนจะปรับปรุงยังไงมันก็ไม่เคยพอนะฮะถึงพ่อค้าจะมีเยอะแค่ไหน ก็ไม่เคยพอนะครับ เอ่อ เรื่องราคาดีกว่า หลายคนอาจจะถามคือคือผมไม่เข้าใจคำถามนะเขาถามมาว่าตลาดกุ้งก้ามแดงเป็นยังไงซึ่งในใจความสำคัญอาจจะถามถึงราคาว่ามันเป็นยังไง ราคาผมว่า standard อยู่ที่แค่ประมาณนี้แล้วนะ อาจจะ ขึ้นไปกว่านี้ยาก และถ้าลงไปกว่านี้ก็คือ ผมคงเลิกนะครับถ้าลงไปกว่านี้หรือ จะให้ลงไปเท่ากุ้งขาวโลละร้อยสิบ ผมทำไม่ได้หรอกฮะ ผมทำไม่ได้คือผลิตกุ้งไม่ได้ <laughs> และคนอื่นผมก็ว่าผลิตไม่ได้ด้วยนะครับดังนั้นราคาก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ สองร้อยห้าสิบผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดดีกว่าว่าไอโลละสองร้อยห้าสิบเนี่ย มันอยู่กันได้จริงๆไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดให้ฟังส่วนคลิปนี้คงจะตอบคำถามที่ว่าตลาดกุ้งก้ามแดงเป็นยังไง ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถามว่าเพราะอะไรถึงดีขึ้นเรื่อยๆ เอ่อในส่วนของหน่วยราชการเองหน่วยเกษตร เอ่อ หน่วยเกษตรเองเกษตรจังหวัดหรือเกษตรประเทศอะไรเนี่ยนะผมไม่แน่ใจว่าชื่อหน่วยอะไร เขาต้องหาทางออกให้เกษตรกรอยู่เสมอๆเขาต้องหาอาชีพให้ เกษตรกรอยู่เสมอๆเห็นไหมว่า เอ่อ ปศุสัตว์จังหวัดจะมีการมารณรงค์ให้เลี้ยงวัวเอาวัวมาแจกเอ่อเอากบมาแจกเอาไก่มาแจก อีกหน่อยอ่ะเขาอาจจะเอากุ้งก้ามแดงไปแจกก็ได้ครับเพราะว่าเขาต้องหาอาชีพให้ลูกบ้านของเขา นะฮะซึ่งกุ้งก้ามแดงก็เป็นอาชีพที่ ที่น่าสนใจเพราะว่าหนึ่ง มีรายได้สองมีแหล่งกักเก็บน้ำครับผมมองถึงจุดนี้นะว่า เอ่อเมื่อเราเราจะเลี้ยงกุ้งเนี่ย มันจะต้องขุดสระ มันจะต้องขุดสระเพื่อเก็บน้ำหนึ่งสระแล้วก็ขุดสระเพื่อเลี้ยงกุ้งที่เรียกว่านากุ้งบ่อกุ้งเนี่ยนะอีกหนึ่งบ่อ อย่างน้อยเลยเมื่อคุณ คุณเลี้ยงกุ้งก้ามแดงอ่ะคุณก็มีพื้นที่กักเก็บน้ำ ซึ่งอย่างของผมก็มีอยู่บ่อหนึ่ง แต่ไม่พอครับเพราะว่ามันมีสวนผลไม้ด้วยนะครับมันก็ไม่พอไม่ได้พอกับกุ้งก้ามแดงอย่างเดียว ก็เลยช่วงแล้งนี้ก็อาจจะ อาจจะชะลอกุ้งก้ามแดงไป ก็ในอนาคต มันจะดีกว่านี้เยอะ ซึ่งราคาผมมองว่ามันจะอยู่ประมาณนี้ ต่ำกว่านี้ไม่ได้ครับ ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบได้ไหมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเล่าให้ฟังแต่อาจจะมีช่วงนี้มีคนซื้อสามร้อยมีคนซื้อสี่ร้อยมีคนซื้ออยู่นะ แต่ถามว่าจะต่ำกว่านี้ได้ไหมผมบอกเลยไม่ได้ครับ เพราะจำนวนมันไม่พอ เพราะ เอ่อระยะเวลา เพราะ เพราะอะไรอ่ะ หลายเพราะเลยแหละเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะ เหนื่อยมากที่ต้องตอบคำถามว่าตลาดกุ้งก้ามแดงเป็นยังไง <laughs> มาทำดิกลับมาเดี๋ยวรู้ <laughs> คือมันมีช่วงเงียบไปนะ มันมีช่วงเงียบไปช่วงปี เอาถ้าเงียบเลยเหรอโอ้ยผมก็ความจำสั้นว่ะผมจำไม่ได้ว่าช่วงที่มันชัตดาวน์ไปเลยเงียบไปเลยนะครับเป็นปีหกสิบหรือเปล่าหลังหลังที่มันเป็น ไอ้นี่ก่อน ช่วงขายปลีกกันอะช่วงขายพ่อแม่พันธุ์อะหลังจากนั้นพอเลิกขายเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วมาสู่ตลาดกุ้งเนื้อเนี่ย มันชัตดาวน์ไปเลยนะ ทุกคนรับไม่ได้โอ้โหซื้อมาคู่ละห้าร้อยซื้อมาคู่ละพันซื้อมาคู่ละพันห้าแล้วจะต้องมาขายเป็นโล อ๋อ ช่วงแชร์ลูกโซ่ช่วงแชร์ลูกโซ่ล้มนั่นก็ก็ชัตดาวน์ไปเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่า เพราะว่าลงทุนกันไปเยอะมากแล้วซื้อกันพ่อค้าซื้อได้โลละหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะหลังจากนั้นก็ชัตดาวน์ไปเลยแล้วก็กลับมาเงียบอีกครั้งหนึ่งก็ช่วงปีหกหนึ่ง ปลายปีหรือเปล่านะ จำไม่ได้ละปลายปีหกหนึ่งมั้งสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็ช่วงที่เรือล่มที่ภูเก็ตนะครับช่วงนั้นก็เงียบไปหลังจากนั้นเป็นต้นมา พอมาปีหกสอง หกสามปีหกสองทั้งปีนะ แล้วก็ ปีหกสาม มันก็ เร่งผลิตกันเร่งผลิตกันแล้วก็มาปีปีนี้เมื่อตอนต้นปีตอนที่ยังไม่มีเชื้อโรค เขาส่งออกกันเป็นล่ำเป็นสันเลย ลูกกุ้งนี่แบบว่า สนุกสนานมากเขาซื้อกันถึงราคามันไม่แพงนะตัวละบาทสองบาท ตัวละบาทสองบาทราคาไม่แพงแต่เขาต้องการเยอะมาก นะครับในอนาคตก็เช่นกันซึ่งกุ้งก้ามแดงจะเป็น ราคาที่พออยู่ได้แล้วก็เน้นจำนวนนะครับคนที่ คนที่มีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็ก็สามารถเดินต่อได้เลยแต่ถ้าใครที่จะเริ่มต้นใหม่ มันก็อาจจะต้อง เน้นจำนวนเยอะนิดนึงนะครับใช้พื้นที่เยอะกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับจากเดิมที่เราเลี้ยงในกล่องในกระมังในกล่องไอเนี้ยกล่องเสื้อผ้า ก็พอในกระบะผสมปูนก็พอเลี้ยงในบ้านเดี่ยวเลี้ยงในอาคารพาณิชย์ก็พอต่อไปมันจะไม่พอแล้วนะครับมันจะต้องมีบ่อดินเท่านั้นและคำว่าเท่านั้นครับ หรือมันจะต้องมีบ่อปูน เอ่อหลายๆบ่อเท่านั้นเนี่ยครับอืม แต่ก็จะมีอีกกลุ่มนึง ไหนๆพูดแล้วก็พูดยาวไปเลยมันจะมีอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มผลิตลูก กลุ่มผลิตลูกนี่ก็อยู่ที่พ่อค้านะว่าเขาจะซื้อได้ ซื้อน้อยได้ไหม ซื้อพันตัว สองพัน ตัวซื้อได้ไหมนะครับถ้ามีพ่อค้าคนไหนที่ซื้อพันตัว สองพัน ตัวได้เนี่ยคุณก็เป็นผู้ผลิตลูกที่ใช้พื้นที่น้อยๆได้นะครับ แต่ถ้าพ่อค้าบอกว่าไม่ได้ฉันซื้อครั้งหนึ่งฉันต้องซื้อเป็นหมื่นๆตัวอย่างเงี้ย ก็ พื้นที่น้อยๆบ้านเดี่ยวอาคารพาณิชย์ห้องเช่าพวกนี้ก็ ตัดไปได้เลยเอ่อพี่เสรีรัตน์บอกว่ารออยู่ รอน้ำรอน้ำเดี๋ยวพี่เสรีรัตน์ใจเย็นอย่างนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะให้จับแล้วเดี๋ยวเอาไปลงบ่อที่ของของพี่เสรีรัตน์นี่เดี๋ยวให้จับเดี๋ยวรอน้ำก่อน น้ำมาแล้วรอบนึงคลองใหญ่เปิดน้ำมาแล้วก็ปิดไปแล้ว บ่อที่บ้านก็อาภัพมากต้องรอน้ำนะฮะ รอน้ำรอน้ำใจเย็นใจเย็นได้แน่นอนชัวร์เลยอืมเอาเลขบัญชีมาเลยเดี๋ยวโอนให้เลยก็ได้มาแหม ร้อนเงินมาเราอะ <laughs> เดี๋ยวโอนให้เอาเลขบัญชีมา <laughs> ได้ขายได้ขายใครมีกุ้งอยู่ได้ขายนะครับ เออ แต่ราคา ราคาช่วงนี้เดี๋ยวผมบอกราคาของผมก่อนนะ ผมซื้อกุ้งเนื้อโลละสามร้อยผมซื้อ เอ่อไซส์นิ้วตัวละสองบาทนะครับ อืม จันบอยบอกว่ามารับไปเที่ยวบ้างดิ ก็มาดิก็มาดิครับ <laughs> เอ่อ รับผลิตลูกกุ้งก้ามแดงนี่สวยจัดไป เอ่อพี่อะไรอะไรอองเจ้าของสอสุรศักดิ์ลูกก้ามแดงพี่บูลมังสหารโอ้พี่ชื่อหรือเรียงความอ่ะ นี่ชื่อเหรอฮะโอเคแจ่มจัดประหลัดบอกเลยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคน เอ่อ หลายคนยังไม่รู้นะ คือคนที่ถามว่าตลาดกุ้งก้ามแดงเป็นยังไงตลาดกุ้งก้ามแดงเป็นยังไงคือคุณยังไม่รู้ว่าผมมาอยู่สวน มาเลี้ยงกุ้งก้ามแดง ผมทิ้งเมืองหลวงทิ้งเมืองอันศรีวิไล มาอยู่ที่สวนมาทำสวนมาเลี้ยงกุ้งก้ามแดงเป็นหลัก ดังนั้นคือคำตอบเลยว่า ตลาดดีไหม ถ้า ถ้าตลาดไม่ดีหรืออนาคตที่มัน ไม่ดี ผมไม่เอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่สวนแล้วก็บ่อกุ้งหรอกครับถ้าคุณเห็นผมอยู่ที่นี่นะอยู่บ้านไม้อย่างนี้นะคือผมอยู่ที่สวนนะ เลี้ยงกุ้ง ซึ่งซึ่งตอนนี้ไม่มีกุ้งหรอก <laughs> เพิ่งหมดไป วิทย์เหนื่อยที่พาย เลี้ยงกุ้งก้ามแดงอย่าเลี้ยงคนเดียวนะครับ บอกว่าเลยถ้ามีเมียต้องชวนเมียทำ มีเอ่อพ่อแม่พี่น้องชวนพ่อแม่พี่น้องทำโอ้ยผมเลี้ยงคนเดียวแม่งเหนื่อยชิบหายเลยว่ะ <laughs> ต้อง แต่โอเคเนาะอยู่ในฐานะคนเลี้ยงด้วยอยู่ในฐานะเอ่อพ่อค้าด้วยเอ้ยราคามันก็โอเคอยู่ นะก็ได้อยู่ เสริมๆไปเหอะ อืมหลายๆอย่างถ้าจะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงอย่างเดียวก็ควรจะมีสัก อืม สี่ห้าสิบไร่ <laughs> ก็จะได้รวยกันนะครับ ถ้าจะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงอย่างเดียวมันเสริมได้ มันทำเสริมได้อย่าไป ซีเรียสแล้วโอ้โห ผมนึกไม่ออกว่าอะไรที่มันจะสะดวกสบายเท่าการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงอย่างเดียว คุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณปกติไปทำงานปกติไปค้าขายปกติเย็นก็มาให้อาหารกุ้งว่างๆเดือนนึงก็มาถ่ายน้ำ เอ่ออยากเลี้ยงขายลูกก็ สักเอ่อสี่สิบห้าวันเดือนครึ่งก็ขายได้แล้ว ไม่มีอะไรสบายกว่ากุ้งก้ามแดงอีกแล้วครับ เอ่อพี่ธนาทิตบอกว่าสนใจครับพี่เปิ้ลเอาเด็กมาเลี้ยงด้วยสวยเลยมันจะเป็นภาระนะ <laughs> เอา เอาเด็กแค่คือแค่เลี้ยงกุ้ง ตอนนี้ก็ตอนแรกตอนแรกเลี้ยงปลาด้วยนะตัดไปแล้ว ปลานี่เป็นภาระค่าอาหารมาก คือผมพยายามทำหลายๆอย่างเหมือนเหมือนหว่านแหที่บอกไปว่าพยายามทำหลายๆอย่างถ้าเรายังไม่รู้ว่าอะไรที่ใช่สำหรับเราก็เอ่อเลี้ยงปลาไป ก็วิทย์ปลาไปได้ปลาได้กุ้งไปก็รอบหน้าก็คงเลิกเลี้ยงปลาเพราะว่าปลาเป็นภาระทางด้านต้นทุนอาหารมากโอ้ยกินอาหารโหด <laughs> กินอาหารผม น่าจะหมดไปสามหมื่น <laughs> ไม่ work ไม่ work กินอาหารเยอะครับกุ้งดีกว่า กุ้งบ่อหนึ่ง กุ้งบ่อหนึ่งเนี่ย กินอาหารจัดๆเลยก็ สามสี่พันบาทเอง เออสี่เดือนแล้วก็ขายได้สัก เอ่อเอาราคาเกษตรกรนะ ห้า ขายได้สักหมื่นหนึ่ง เออขายได้หมื่นหนึ่ง กินอาหารสี่พัน กำไรหกพัน อืม แล้วมันโคตรสบายอ่ะ โคตรสบาย ผมเลี้ยงกุ้งก้ามแดงได้ปลาหางนกยุงเต็มบ่อเฮ้ยเดี๋ยววันนั้นผมเห็นใครเอาปลาหางนกยุงมากินวะ เขาบอกว่ารสชาติมันเหมือนปลาซิวแหละเอามาหมกอ่ะใส่เครื่องปรุงแล้วก็เอาไปปิ้งอ่ะ ลองไง <laughs> ไม่รู้นะรสชาติจะเป็นไงแต่มีคนผมจำไม่ได้แล้วเขาเอาปลาหางนกยุงมากินซึ่งเขาบอกว่าก็กินได้แล้วอร่อยด้วย เออก็ก็ก็ลองดู <laughs> เลี้ยงกุ้งได้ปลาหางนกยุงเต็มบ่ออืม ถ้าสวยๆก็ได้เงินนะปลาหางนกยุงอ่ะทำไปเล่นไป ตัวละบาทสองบาทสามบาทเต็มบ่อก็รวยอยู่ ตลาดทางใต้มีไหมแวะมา เออแวมะ <laughs> ไม่ใช่แวมะขอโทษขอโทษขอโทษชื่ออะไรนะแวมะลูดินฮามะ อัสสลามุอะลัยกุมครับเอ่อ ทางใต้ตลาดมีไหม ผมยังไม่เห็นนะผมไม่ได้ค่อยได้คุกคีกับใคร ผมไม่ค่อยได้จริงๆผมผมเป็นคนที่ทำธุรกิจไม่ค่อยได้คุกคีกับ กับเอ่อ พ่อค้าคนอื่น ผมอยู่ของผมอย่างเงี้ย คือ <laughs> ตลาดขอนแก่นดีมากตลาดเอ่อเชียงรายอู้ฟ้ามากบอกกุ้งก้ามแดงเพิ่มกันเป็นว่าเล่นเลยทางเชียงรายพี่พี่บินใช่ไหมเอ่อ เอ่อทางภาคอีสานมีใครอ่ะเดี๋ยว เยอะแต่ว่าผมไม่ได้คุกคีกับเขา <laughs> ขอโทษจริงๆเลยตลาดทางใต้ไม่รู้เลยฮะ ผมอยู่ของผมเนี้ย อ้าวสะดุดเดี๋ยว เดี๋ยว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 อ้าวเน็ตผมเน็ตผมไปไหนแล้วล่ะ เอ่อพี่ธนาทิตบอกว่าลองลองครับอะไรฮะลองปลาหางนกยุงหรือลองเลี้ยงเด็ก <laughs> เออแต่ว่าทางใต้อ่ะพี่ แวมะลูดิน ถ้าผมทำลูกส่งไปได้ไหม ได้ครับได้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 เดี๋ยวอนาคตก่อนพี่เดี๋ยวอนาคตก่อนช่วงนี้อาจจะต้อง อาจจะต้องรอน้ำส่วนตัวของผมนะรอน้ำก่อน ถ้าน้ำมาเนี่ยลูกก็เท่าไหร่ก็ไม่พอ ทำลูกส่งมา ได้พี่ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ inbox มาคุยนะพี่นะอืม โอ้ยฝนฝนจะมาฝนจะมา ฝนมาก็ดีจะได้มีน้ำลงบ่อกุ้งจะได้ลงกุ้งทันที เดี๋ยววันที่สี่ก็มีลูกกุ้ง มีลูกกุ้งมาอีกนะครับช่วงนี้ถ้าใครมีน้ำแล้วจะเอาลูกกุ้งอ่ะ ทักเข้ามานะครับทักเข้ามานะหลัก หลักน้อยๆอ่ะหลักพันอ่ะหลักหมื่นไม่ต้องทักมานะครับยังไม่มี เดี๋ยวอนาคตมีให้แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับหลักหมื่นอนาคตจะทำให้นะครับ แต่ช่วงนี้มีสต็อกอยู่สัก สองสามพัน อย่างเงี้ยถ้าใครจะเอาไปลงบ่อก่อนถ้ามีน้ำนะก็ก็ทักมานะครับเดี๋ยวดูราคาให้นะครับ ส่วนตัวไม่มีน้ำ <laughs> มีแต่บ่อ เออ ตลาดมาเลผมเคยมีอยู่นะโอ้เสียดายโทรศัพท์เครื่องนั้นผมพัง ผมมีตลาดมาเลอยู่มีลูกค้าอยู่มาเลนะ แต่ผมก็แนะนำให้ไปหลายคนแล้วนะแต่ว่าปรากฏว่า เราสร้างความสม่ำเสมอให้ลูกค้าไม่ได้นะครับลูกค้าก็ปิดเมนูไปพอลูกค้าปิดเมนูไปกุ้งเรามัน มันจะต้องแชร์กัน มันจะต้องเอ่อมีคู่ค้า หลายๆเจ้าเพราะว่าถ้าเราผลิตคนเดียวขายคนเดียวยังไงก็ไม่พอฮะ มันจะต้องมีคู่ค้านะครับ ส่งให้เจ้านู้นบ้างไปซื้อเจ้านู้นมาบ้างอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ เอสเอสได้ใจความไหม ได้ใจความไหมว่าตลาดคำถามว่าตลาดกุ้งก้ามแดงเป็นยังไงได้ใจความไหม ได้ไหม บอกหน่อยดิ <laughs> บอกหน่อยว่าได้ไหม บอกหน่อยบอกหน่อยสรุปว่าได้ใจความไหมว่าตลาดกุ้งก้ามแดงเป็นยังไง พิมพ์บอกหน่อยพิมพ์บอกหน่อยยี่สิบหกท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้เดี๋ยวใครมาดูย้อนหลังก็ เลือกดูเอาเฉพาะช่วงที่มันใจความสำคัญก็แล้วกันนะ พิมพ์บอกหน่อย คุณสรุปได้ยังว่าตลาดกุ้งก้ามแดงเป็นยังไงหรืออาใครที่ทำอยู่เนี่ยใครที่ทำตลาดอยู่ตอนเนี้ยพี่อะไรอ่ะเดี๋ยว ชื่ออะไรนะพี่อองเหรอ พี่บูลมังสาหารเป็นยังไงบ้างตลาดทางนู้นเอ่อพี่ธนาทิตตลาดทาง อะไรอ่ะ จังหวัดอะไรวะ พะเยาเหรอ จังหวัดอะไรวะลืมแล้ว เป็นไงบ้างตลาดทางนู้น ผมไม่รู้จะคือผมไม่รู้จะบอกยังไงว่าตลาดเป็นยังไงเอาเป็นว่าปัจจุบัน ผมเลี้ยงกุ้งก้ามแดงเป็นหลัก นะทางพี่บูลมังสาหารบอกว่าของผมผลิตไม่ทันครับอ๋อนครพนมนครพนมนะฮะ ผมไม่รู้จะบอกคุณว่าตลาดกุ้งก้ามเวลามีคนถามว่าตลาดกุ้งก้ามแดงเป็นยังไง ผมไม่รู้จะให้คำตอบคุณว่ายังไง เพราะว่าธุรกิจทุกธุรกิจมันก็จะมีช่วงที่ เปี้ยงเปี้ยงชนิดที่ว่าผลิตกันไม่ทัน มันก็จะมีช่วงที่ค่อยๆเดินมันก็จะมีช่วงที่ซบเซานั่งพักบ้างก็มีนะฮะเออธุรกิจก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ผมจะบอกว่า ปัจจุบัน ผมมาเลี้ยงกุ้งก้ามแดงเป็นหลัก แค่นั้นแหละคือคำตอบครับถ้าถ้าถ้าคุณจะถามว่ามันดีไหม ผมมาอยู่สวนผมมาเลี้ยงกุ้งก้ามแดงเป็นหลักนั่นคือคำตอบว่ามันดีไหมครับนะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพูดเรื่องราคากันดีกว่า เราจะมาหาทิศทางราคากันว่า แบบไหนที่ดีแบบที่เป็นอยู่ดีไหมแบบที่เป็นอยู่จะ ได้ดีแค่ไหนคลิปหน้านะ วันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยไปกินข้าวก่อนอันนี้ช่วงหุงข้าวอยู่ หุงข้าวแล้วก็รอข้าวสุกไงก็เลยมาไง เดี๋ยวก็กินข้าวเสร็จก็ ไปตัดหญ้าเตรียมที่จะเคลียร์บ่อแล้วก็ เตรียมที่จะฟื้นฟูบ่อใหม่รอบหน้าต้องปังอ่ะเออ วางแผนให้ดีครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันช่วยกันวางแผนนะครับใครที่ มือใหม่ ต้องการคำปรึกษาก็ทักมาใน inbox นะครับส่วนมือเก่าที่เก่งแล้วชี้แนะได้เหมือนกันนะฮะ ชี้แนะได้นะเพราะว่า บางอย่างที่ผมคิดว่าดีแม่งก็ไม่ดีอ่ะ <laughs> บางอย่างที่เราทำแล้วคิดว่า จะปังแม่งไม่ปังเว้ย <laughs> แต่รอบหน้าต้องดีละ ตั้งใจนะฮะตั้งใจต้องรวยเพราะกุ้งก้ามแดงให้ได้นะโอเคบ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ